สอนน้องหมาให้คาบของมาให้ แบบนี้ไปคาบมา
ไอ้ต้องข้ามมา ข้ามมา
เก่งมากครับ ใครมีความฝันที่อยากให้น้องหมาคาบของเล่นมาให้เราได้ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ ไป เริ่ม อันดับแรกเราต้องมีของเล่นที่น้องหมาชอบมากที่สุด แล้วก็คาบติดปากเลย ติดปากคือยังไง ติดปากคือแบบนี้ คาบแล้วไม่ยอมปล่อย อ่ะต้องคาบ อ่าแล้วก็คาบไปในปากตลอดเวลา อย่างนี้ครับ แบบนี้คือคาบเล่นตลอดเวลานะครับ อ่า แบบนี้ถือว่าใช้ได้ เอาของเล่นแบบนี้มาฝึกกับน้องนะครับ สอง เมื่อน้องหมาเล่นของเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเขาคาบเนี่ยเขาจะวิ่งหนีเรา เพราะฉะนั้นใส่สายจูงเอาไว้แบบนี้
มาข้ามมา
สาม เมื่อเราโยนของเล่นให้น้องแล้ว ให้เราดึงสายจูงเข้ามา ให้น้องเข้ามาเล่นใกล้ๆกับเรา แบบนี้ครับ สี่ ขอของเล่นคืน โดยจับของเล่นนิ่งๆไว้แบบนี้ จนกว่าน้องจะปล่อย พร้อมพูดคำว่าปล่อย เก่งมาก ห้า เมื่อน้องหมาปล่อยของเล่น ให้เราโยนของเล่นคืนให้เขาทันที พร้อมพูดคำว่า ไปคาบมา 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 หก ให้แบมือชัดๆแบบนี้ แล้วพูดคำว่าคาบมา พร้อมกับดึงสายจูงให้น้องหมาเดินเข้ามาหาตัวเรา
ลงข้ามมาข้ามมาข้ามมา
แล้วก็วนลูปขอลูกบอลน้องหมาคืนอีกครั้ง ไปคาบมา
ลงข้ามมา
เก่งมากครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆวนไปวนไปทุกครั้งที่เล่นกับน้องหมา น้องหมาจะรู้เองว่าการทำแบบนี้คือไปคาบมานะ แล้วการที่เราขอคืน เขาจะต้องปล่อยให้เรา เพราะว่าเดี๋ยวความสนุกจะเริ่มต้นใหม่ ลูกบอลที่คุณเห็นอยู่นี่สามารถเรืองแสงได้ด้วยนะครับ ถ้าเล่นตอนกลางคืนอ่ะบอกเลยว่ามันมาก
ตั้ม
ต้องข้ามไปแม่หน่อย ต้องข้ามบอลไปแม่หน่อยลูก ต้องข้ามมา
กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย